สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องของรูปร่างใช่ไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปทรง รูปร่างกับรูปทรงจริงๆแล้วมันมีลักษณะคล้ายกันมาก แต่แตกต่างกันนิดเดียว ยังไงมาดูกันค่ะ รูปทรงในงานศิลปะนะคะ ก็คือการนำเส้นต่างๆมาประกอบกันนะคะ เพื่อให้เกิดความกว้าง ความยาว และความหนา หรือความลึกนะคะ มีลักษณะเป็นสามมิติ แน่นทึบ เช่นงานประติมากรรม หรือเรียกง่ายๆว่างานปั้นนะคะ เช่นการปั้นดินน้ำมันของนักเรียน อันนี้ก็จะออกมาในลักษณะของรูปทรงนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทของรูปทรงนะคะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ กับรูปร่างนะคะ ก็คือมีรูปทรงเรขาคณิต รูปทรงธรรมชาติ และก็รูปทรงอิสระค่ะ เรามาดูรูปทรงประเภทที่หนึ่งนะคะ รูปทรงเรขาคณิตนะคะ เกิดจากมนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นนะคะ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมเป็นมุม แล้วก็มีความโค้งนะคะ เช่น ทรงกลม ทรงกระบอก ทรงสามเหลี่ยม ทรงสี่เหลี่ยมเหล่านี้เป็นต้นนะคะ นอกจากรูปทรงเรขาคณิตนะคะ จะนำมาใช้ในการฝึกวาดภาพเบื้องต้นแล้วนะคะ ยังเป็นองค์ประกอบพื้นฐานในการออกแบบสิ่งอำนวยความสะดวกหรือออกแบบการสร้างสรรค์งานศิลปะประเภทอื่นๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรูปทรงธรรมชาตินะคะ รูปทรงนี้นะคะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ มีโครงสร้างที่เป็นไปตามธรรมชาติตามชนิดของสิ่งนั้นๆนะคะ ได้แก่รูปทรงของคน รูปทรงของสัตว์ แล้วก็รูปทรงของพืชหรือต้นไม้ต่างๆนะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นทั้งสี่ภาพที่ครูยกตัวอย่างมานะคะ ล้วนถูกออกแบบมาจากรูปทรงของธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปประเภทที่สามนะคะ ก็คือรูปทรงอิสระนะคะ คือรูปทรงที่นำมาดัดแปลงตัดทอนนะคะ มีความเป็นอิสระนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสภาพแวดล้อมนะคะ เช่น รูปทรงของก้อนหิน รูปทรงหยดน้ำ รูปทรงของต้นไม้ ภูเขา เป็นต้นนะคะ รูปทรงอิสระนะคะ ถูกนำมาใช้ในงานศิลปะ เช่น งานปั้น งานจิตรกรรม และงานออกแบบที่สร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างรูปร่างและรูปทรงนะคะว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะคะ ในส่วนของรูปร่างนะคะ เราก็จะเห็นแค่เส้นรอบนอกนะคะ ดูมีลักษณะแบนๆใช่ไหมคะ ส่วนในฝั่งของรูปทรงก็จะดูมีความหนา ดูมีมิติ ดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งรูปร่างและรูปทรงนะคะ มีความสำคัญมากๆนะคะ ในการสร้างงานศิลปะ เพราะสองสิ่งนี้นะคะ เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดเป็นงานศิลปะขึ้นมาได้นะคะ เช่นถ้าเราจะออกแบบสิ่งของสักอย่างหนึ่งที่มันสามารถกลิ้งได้ หรือว่าเคลื่อนไหวได้นะคะ เราก็ควรจะใช้ทรงกลมนะคะ เป็นพื้นฐานในการออกแบบของสิ่งนั้นนะคะ และกิจกรรมวิชาศิลปะในสัปดาห์นี้นะคะ ครูก็มีวิธีการวาดรูปทรงแบบง่ายๆ โดยการใช้จุดเก้าจุดนะคะ และครูก็มีคลิปนะคะ สาธิตนะคะ ขั้นตอนในการวาดมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้เราวางกระดาษให้อยู่ในลักษณะแนวนอนนะคะ แล้วแบ่งหน้ากระดาษให้ได้เป็นสองส่วนนะคะ จากนั้นเราก็จุดลงไปนะคะ ฝั่งละเก้าจุดนะคะ นักเรียนดูระยะห่างของจุดด้วยนะคะ ถ้าชิดเกินไปภาพก็จะออกมาเล็กมากนะคะ เราได้จุดแล้วนะคะ ให้เราเขียนเส้นต่างๆลงไปตามจุดที่ครูได้สาธิตให้ดูเลยนะคะ เส้นที่เขียนนะคะ ก็เป็นลักษณะของเส้นง่ายๆนะคะ เช่นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน แล้วก็เส้นเฉียงนะคะ นักเรียนจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าภาพของเราเนี่ยเริ่มมีลักษณะที่เหมือนรูปทรงนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่ตัวเลขลงในช่องนะคะ เราจะใช้การไล่น้ำหนักสีนะคะ เพื่อทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนรูปนี้ของครูนะคะ ครูจะใช้สองสีนะคะ นั่นก็คือสีชมพูและก็แดงนะคะ โดยหมายเลขหนึ่งนะคะ ครูจะใช้สีชมพู โดยกดน้ำหนักมือเบาๆนะคะ เราก็จะได้สีชมพูอ่อน ในหมายเลขสองนะคะ เราก็จะกดน้ำหนักมือให้หนักมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ได้สีชมพูเข้มนะคะ ส่วนช่องเลขสามนะคะ ก็จะเป็นสีที่เข้มที่สุดก็คือสีแดงนะคะ หากใครไม่มีสีชมพูกับสีแดงนะคะ ก็สามารถใช้สีอื่นที่มีลักษณะใกล้เคียงกันได้นะคะ เช่นสีเหลืองกับส้ม สีน้ำตาลส้มเป็นต้นนะคะ นี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ